สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับเมื่อนี้พศสิพาพี่พาน้องไปตามโค้งสุดท้าย ของปู่ลึกลับครับ โดยการสัมภาษณ์สดนะครับ ส่วนแนวทางสิมีตัวใดเปลี่ยนแปลงหรือจังไหนพี่น้องก็ตามพศมาเด้อครับมาฟังน้ำกันว่าปู่เพิ่นสิให้แนวทางเพิ่มเติมตัวใดครับสำหรับ โค้งสุดท้ายครับ กราบนมัสการปู่
ครับเจริญพร
เป็นจังไดเนาะอันโค้งสุดท้ายล่ะปู่นิมิตดีบ่ครับ
ขึ้นนี่ เห็นแมวน้อยสองตัวอยู่ในเขาได้กวดหนูอ่ะ นี่บอก
ครับผม
เห็นแมวน้อยก็
นิมิตฝันว่างไดก็ปู่ บ่ได้ยินคัก
เห็นแมวน้อยเห็นแมวน้อยสองตัว
แมวน้อยสองตัวที่ปู
แม่น
แล้วแล้วที่มาเป็นจังใดบัดนี้ ปูปูสิว่างใดบัดนี้คันเป็นตัวเลขปู
ก็ที่ หนึ่งสี่หนึ่งนะ
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ
ว่าแบบนั้นก็วันที่นั้นสินะ
<laughs> ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง ปูตีว่าห้าหนึ่งสี่หนึ่งจ้า
ห้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเลขฝันตัวเดิมเนาะปูเนาะ
เอา
แม่ไม่ฟัง
เป็นตัวเดิมมาเพิ่มเพิ่มเขาเป็นหาหนึ่ง
หาหนึ่งก็มีเลขที่ไม่มีที่มา
โอ้ มีแล้วมีแล้ว
ก็ต้องมาสองตัว ได้ร้อย
แมวน้อยสองตัว
เออให้นี่ที่ ตีเบิ่งเอาน้ำก็ได้
ให้ เอฟ ซี เตียน ขันปูตีปูก็สิตีเป็นสี่หนึ่งหาหนึ่งมันบ่ปู
ไม่ต้องนะ
แสดงว่าบ่มีตัวใดเพิ่มเติมมาอีกมันบ่ปู ปูได้ยินบ่ครับครับได้ยินแล้วบาดนี้ชัดขึ้นมาแล้วครับ
เอาได้ยินแล้วบัดนี้ปูชัดแล้วจ้า
ปูเราความฝันให้ฟังใหม่นะครับผม
ฝันยินแมวน้อย ก็สองตัวไหม
จ้า
มาสองแมวน้อยสองตัว
ครับ แมวน้อยเห็นมาจังไดปู
ตัวน้อยเนี่ย แค่เดียวตัวสีขาวๆสองตัว
ครับ
คือจังกันเปิดประตูเข้าไปแล้วมันเลียนเข้าไปข้างในนะ มองไปก็ที่ได้จับมันไปทางข้างพระนะ
ครับ
เห็นว่าอ้าวมึงเขาว่ายะกันมันก็ห้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ นั่นหน่อย เอาเอฟซีมันตีตีเบิ่งแล้ว
ครับ
ตีเบิ่งว่าสิเป็นตัวใด
เลขตัวเก่าอ่ะนะ
แต่ว่าเลขปูตีมามันเป็นตัวเก่าอยู่เนาะปูเนาะ
เออ เอฟซีมันตีน้ำ
สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะ
แมวน้อยตัวนี้น้อยเองดอกตัวใหญ่ดิตัวนี้น้อยเองคือจังออกใหม่ๆเนี่ย
จ้ะ
จังว่า สองตัว
ครับ ปู
แล้วงั้น
กับมามาเข้ากับเลขที่ปูปล่อยมาก่อนเนาะปูเนาะ
อันนี้ มันจะเรียกว่าถึงแมวน้อยสองตัวฮัเทียนเป็นหนึ่งเนี่ย
หนึ่งหนึ่งที่ปู
เออแมวน้อยเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
อ้าวบ่แน่เดิเนาะเดี๋ยวเขียนเพิ่มลงไป
อ่ะ เพิ่มมาตัวเดียว
หนึ่งหนึ่งครับ
ก็ให้ เอฟซีเพิ่นพิจารณาเบิ่งเอา
จ้า
ครับ
เพิ่นสิติ
แต่ก่อนปูให้มากก็มีหนึ่งหา หนึ่งหนึ่งเจ็ดหากับสี่หาหนึ่งแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
นี่สิ มาเพิ่มเติม
มันสีต้นเปลี่ยนต้นเปลี่ยนอยู่แน่น่ะ
ครับ
<laughs>
อยู่ที่ได้เลขหกตัวนี่ครับผมก็
จ้า
เลขขึ้นกระดาน
ครับผมตัวงวดนะครับ
ต้องว่าสี่หกสามน่ะ
อืม สี่หกสามแล้วก็สี่หนึ่ง
ซื้อไว้รถบนล่างเนี่ย
เรียกขึ้นกระดาน
บนล่างซื้อไว้เลย
ต่องวดเลย
ครับ
หาลอตเตอรี่รถหกสามน่ะ
หกสามติดปู
เนี่ยหกสามสี่หนึ่งน่ะหาลอตเตอรี่ไว้
หกสามกับสี่หนึ่ง
ถึงเขาขายให้วะ
โอ้มีบ่น้อปู
แต่ว่าเลขหลักสิบนี่มีหกกับเจ็ดมันบ่ปูตามสูตร
แม่น มีหกกับเจ็ดหาตัวใส่เลย
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดนี่ยืนยืนพื้นเล่นบ่ปูวิ่งบนเจ็ดมันบ่ปู
นะ แม่น
บนเจ็ด
วิ่งบนเจ็ด
อืม
เลขส่วนมากสิเป็นบนนี่เนาะปูเนาะเลข หกเลขเจ็ด เลขเลขในตารางนี่ส่วนมากสิบ่พลาดนี่เนาะปูเนาะ
ว่าว่าพลาดดอกละสิบ
เลขหลักสิบนี่ หลักสิบนี่หลักสิบนี่มีหกมีเจ็ดเนาะปูเนาะ
เออหาใส่เลย แม่นมีหกกับเจ็ด
มีหก มีเจ็ด เลขวิ่งนี่มีเจ็ดตัวเดียวเนาะปู
เจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดบนตัวเดียวตัวเดียวโคโลครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวโคโล
ครับปูจับคู่
หาตัวใส่เลย
ครับ แต่ว่าเลขปูจับคู่ไว้ให้นี่มีหกสามหกสี่เนาะปู
อืม
หกสามหกสี่
แล้วเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสี่ เล
แม่น
เลขขึ้นกระดานมี
เน้นไปที่เจ็ดสามหลายๆ
แต่ก็ปู
เน้นไปที่เจ็ดสามอ่ะ
เน้นที่เจ็ดสามหลายๆที่ปู
หลายๆ
ขีดเส้นใต้ที่เจ็ดสาม
เจ็ดสามกับ เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสามกับหกหกสามหมปู
งานเจ็ดสามกับหกสามล่ะ
ขีดเส้นใต้ที่เจ็ดสามกับหกสามเนาะปู
นะ
บาทนี้เลข
สองตัวนะ
เลขขึ้นกระดาน เลขฝันนี่สี่หกสามมันบ่ปู
แม่นสี่หกสามเลยพัน
สี่หกสามกับสี่หนึ่ง
เขาจะเอาลัก เขาจะเอาลักไว้ได้ก็ใส่ก็ได้หาลักไว้ก็ใส่ก็ได้
โอ้ละ ขันเพิ่นมีหลักร้อยเด่นๆก็มาใส่ได้ที่ปู
เออลักไว้จริงๆก็ใส่ก็ได้
ครับ แต่เลขฝันนี่ปูปูตีเป็นสี่หนึ่งเนาะ ให้เรา
เออสี่
ให้ระวังหนึ่งหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออระวังหนึ่งหนึ่งนะโอ้แมวน้อยสองตัวนะ
ให้ระวังสิบเอ็ด แมวน้อยมันมีสองตัว
แมวน้อยสองตัว
ครับ
จะว่าออกสี่หนึ่งสี่นะ
เลข โอ้ สี่หนึ่งสี่ก็ได้เด้เนาะปูเนาะเอาเปลี่ยนไปได้เมื่อครับ
เออ
ส่วนเลขบ่มีที่มาเนาะเลขไม่มีที่มานี่ก็มี หนึ่งเจ็ดห้า สี่ห้าหนึ่งอันนี้ก็ ให้พี่น้องเพิ่นไป แยกเอาเนาะปูเนาะ
เออเพิ่นไปแยกเอา
แต่ปูก็เท่ากับว่าปู
ไอ้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ครับสามตัวหน้าสามตัวหลังนะ
ครับ เท่ากับว่าปูจับมาให้แล้วล่ะเจ็ดหนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งนี่เนาะปูเนาะ
อืม
เท่ากับว่าจับมาให้แล้ว ก็มีเลขดับบนล่างนี่ดับเอาอยู่เนาะปูเนาะ หลายงวดแล้วเอาอยู่เนาะ
รับเอาอยู่ นั่นละเลขยับนั่นละ
ครับ
กันกันมันคือกับเลขทางเขาเจ้ากัน ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นลองๆเบิ่งก็ได้ไม่ยันเสียเงิน
ซื้อเบาลงบ่ปู
เออ
ปูถ่ายคลิปแล้วปูมีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเชิญนิมนต์เด้อครับ
นะ ว่าวันนี้ให้ฟังมันมันเด้อวันนี้เด้อ ให้วิ่งให้วิ่งเจ็ด ให้ฟังโซ่ๆมันมันสุขุทุกคนวันที่หนึ่ง
ครับ
ทางเสียน ได้มากันซอยปูเฮ็ดได้เนี่ย
เฮ็ดศาลาเนาะปูเนาะ
ผู้สร้างก็จะได้เฮ็ด สิสร้างซอยเจ้า
ครับ ปูเก่านิมนต์บอกบุญไปเลยเด้อครับในตัวเลยครับผม
เออนั่นนะครับ ไอ้สุขไอ้หมานก็ได้วะ
ครับ ให้โชคให้หมานเนาะปูเนาะสิได้ไป
เออสุขไอ้หมาน
ซอยปูสร้างศาลาให้มันเสร็จเนาะปู
เออนับตรงวันนี้เราไปรถ
ครับ เอานับงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะปูเนาะ
ว่ากิน เออคือว่ากินนั่นที่เลยนี่
คิดว่าสิปังยุ่มเนาะปู
ว่าที่เขา แม่นวันนี้คือว่าจะ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ฟังไว้เด้อครับ ผู้ใดโชคผู้ใดมานก็ ไปทำบุญน้ำปูลึกลับครับห้าบาทสิบบาทครับ ได้ตลอดเวลาคือกันครับแม่น พี่น้องบ่ได้ ถูกหวยก็ทำบุญได้ครับสิผ่านมาทางช่องหรือ ไปหาปูโดยตรงที่วัดปู่ลึกลับก็ได้ครับ ท้ายคลิปแล้วก็
นั่นละไอ้วิ่ง ไอ้วิ่งเจ็ดนั่นละ
ครับผม วิ่งเจ็ดมาปู
อ่า
วิ่งเจ็ดบนเหมือนเดิมเหรอ
เจ็ดหลักสิบเด้อ
เจ็ดอยู่หลักสิบ
เออบ่ต้องไปเอาที่หลักหน่วย
ครับ เจ็ดกับหกนี่
แต่มันออกเป็น แต่มันออกเป็นหลักหน่วยก็ถือว่าบ่ถือ
เจ็ดกับหกอยู่หลักสิบเนาะปู แต่ก็ปู
แต่มันออกเป็นหลักหน่วยก็ถือว่าบ่ถือ
อ๋อครับ
เจ็ดนั่นน่ะ
ครับ เพราะว่าตามสูตรมันสิมาหลักสิบมันโมปู
แม่นก็ว่าหลักสิบ
ครับ เอาตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วก็กราบ ขอบพระคุณปูหลายๆเด้อครับ ที่มาให้แนวทางมือนี้ครับ
สาธุสาธุ
ครับสาธุสาธุ